พาไปแลต่อนะคะทีสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่11จังหวัดนครศรีธรรมาราชค่ะประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาเครือข่ายและประชาสัมพันธ์เพื่อการป้องก,กันโรคและภัยสุขภาพในพื้นที่7จจังหวัดภาคใต้ตอนบนค่ะในว่นนี้ทีเดอะภูตะวันบูทิก แอดเชียวล้านอำเภอบานตาคุนจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะแพทย์ยิ่งดารินดารรซะผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่11จังหวัดนครศรีธรรมราชก็ได้เป็นประธานเปิดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาเครือข่ายประชาสัมพันธ์เพื่อการป้องกันโรคและภัยสุขภาพในพื้นที่เขตสุขภาพที่11ประจำปี2567ค่ะทางนี้ค่ะโครงการนี้ก็เพื่อพัฒนาศักยภาพและพัฒนาระบบปรับปรุงท่านข้อมูลเครือข่ายด้านการสื่อสารความเสี่ยงเรื่อง และภัยสุขภาพให้เป็นปัจจุบันค่ะมีการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเครือข่ายโดยมีผู้รับผิดชอบงานซื่อสร้างความเสี่ยงโรคและภัยสุขภาพข้องสำนักง,งานสร้าธารณะสุขจังหวัดสำนักง,งานประชาสัมพันธ์จังหวัดสำนักง,งานองค์การบริหารส่วนจังหวัดและการซื่อมวลชนในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนค่ะข้าวรวมกว่า80คนเลยรวมถึงเป็นการสร้างภาพหลักทีดีขององค์กรนะคะซึงมีการจัดอบรมระว่างวันที่24่ถึง25ส้าเมษายนที่ผ่านมานี่เองค่ะโดย ยงานนี้ค่ะเขามีการบรรยายให้ความรู้ในเรื่องข้องทิศทางการดําเนินงานซื่อสร้างประชาสัมพันธ์เพื่อการป้องกันควบคุมโรคและภัยสุขภาพกรมควบคุมโรคปี2567แล้วก็ยังมีการบรรยายในหาะเรื่องการรู้จัก รู้จักคนรู้จักงาน how to qualify of work life ค่ะรวมไปถึงมีการแบ่งกลุ่มค่ะฝึกปฏิบัติเสริมสร้างความขีดคับเคลื่อนชีวิตการทำงานส่วนวันนี้ใช่ไหม,มวันที่2 5ค่ะ 15, ก็จะมีการบรรยายในเรื่องข้องทีมเวิร์กเรือข่ายแห่งความสำํำแรจเสริมพลังตนสู้ประสิทธิทพลข้องงานพร้อมทั้งมีการแบ่งกลุ่มกันฝึกปฏิบัติค่ะซึ่งก็จะมีวิทยากรจากสํำหนักซื่อสา้ความเสี่ยงและพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพและก็สถาบัน ฟึกนอบรม WorkSmart Group มาเป็นผู้ให้ความรู้นั่นเองค่ะทั้งนี้นะคะจากการรายงานพ้นการประเมินความรู้ ทำรอบรูด้านสุขภาพในการป้องกันควบคุมโรคและภัยสุขภาพของประชาชนปี2566เนี่ยก็พบว่าประชาชนกลุ่มเป้าหม้มีความพึงพอใจต่อข้อมูลข่าวสั้นเรื่องโรคและก็ภัยสุขภาพในภาพรวมค่ะคิดเป็นร้อยละ100้นี่คือเต็มเลยนะนั่นแหละค่ะซึ่งการซื้อสร้งประชาสัมพันธ์ที่มีคุณภาพก็จําเป็นทีว่าจะต้องได้รับความร่วมมือจากเครือข่ายไล่ๆผักส่วนและก็จําเป็นต้องมีการสร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีอย่างสม่ําเสมอนั่นเองค่ะอันนี้เป็นเรื่องลักๆเลยนะการซื้อสั้น ว่าไอ้เป็นเรื่องอะไรก็ตาม,มแต่ค่ะต้องมีความเข้าใจกันนะโดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สําคัญอย่างมากเลยนะคะในปัจจุบันค่ะ